ทางลำบากครับกว่าจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลทันทีเนี่ย เดินทางไกลครับ <laughs> ประมาณเดินทางเท้าประมาณ9 กิโลครับกว่าจะถึงถนนใหญ่ครับส่วนว่าโรคระบาดเยอะสุดจะเป็น รักษาไม่ได้เป็นไข้เลือดออกไข้มาลาเรียพวกนี้ครับ ครับผมเมื่อก่อนนะเขาหายาสมุนไพรในป่ามันต้มอะไรครับต้มกินเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่จะ เป็น ชุมชนที่มีฐานะค่อนข้างยากจน ทำให้มีปัญหาด้าน สุขภาวะโดยเฉพาะการที่เด็ก ไม่โตตามวัยไม่เติบโตตาม ช่วงอายุของเด็ก
ปัญหาสาธารณสุขส่วนใหญ่ที่เราพบก็จะเป็นในเรื่องของ การที่ชาวบ้าน เข้าถึงบริการสาธารณสุขเนาะประกอบกับการทำงานของทางเจ้าหน้าที่เองการที่จะเข้าถึง หมู่บ้านชุมชนก็ทำได้ลำบากเช่นกันครับ
ในเด็กๆก็จะมีเรื่องอุบัติเหตุเวลามาเรียนนะคะ จะมีท้องเสียนะคะ แล้วก็ เป็นผึ้งต่อยแตนต่อยอันเนี้ยจะพบบ่อยมากอะค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อาคารพยาบาลหลังนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อชุมชน ทางโรงเรียนจะประสานกับทางอนามัยยังเปียงในการเข้ามาดูแลตลอดถึงให้การพยาบาลแก่ชุมชน
จะมีการจัดอสม3หมู่เนาะซึ่งอยู่ในละแวกนี้ก็จะเวียนมาอยู่ที่ศูนย์พยาบาลเนี้ยค่ะ เพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้แก่ชาวบ้าน
ในภาคหน้าก็เราอาจจะใช้สถานที่นี้ในการ ตรวจรักษาหรือว่า ยาเบื้องต้นนะครับก็อาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของอสม.ที่จะสามารถ จ่ายยาตรวจรักษาเบื้องต้นได้ครับก็จะช่วยลดอาการรุนแรงของคนไข้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับชุมชนที่นี่ และก็ทางสาธารณสุขเองครับ
ก็มองว่าจะเกิดประโยชน์สูงสุด นะครับในเรื่องของการจัดระบบบริการขั้นพื้นฐานในเรื่องของสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเรื่องของการ รักษาพยาบาลในเรื่องของการควบคุมโรคนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความยั่งยืนความต่อเนื่องก็คงจะอาศัยการประสานงานแล้วก็การทำงานแบบบูรณาการร่วมกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนครับ
It's my great pleasure to represent Pfizer Thailand and Pfizer Foundation in the partnership for the first aid centers in Thailand. Today we opened our 7th center with plans to open 3 more throughout Thailand. And it's with the purpose of making healthcare more accessible, particularly in relationship to schools in rural areas. And we know how valuable providing a center for first aid is as part of making healthcare more equitable for Thai patients and Thai citizens.
ในนามมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณมูลนิธิไฟเซอร์ประเทศไทยมากๆนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุนนะครับให้มีการจัดตั้งศูนย์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นทำให้เด็กๆชาวบ้านนะครับพ่อแม่แล้วก็ชุมชนที่อยู่ในละแวกนี้นะครับได้สามารถใช้ศูนย์แห่งนี้นะครับในการส่งเสริมทางด้านสุขภาพและรวมถึงสามารถเข้าถึงบริการทางด้านสาธารณสุขเบื้องต้นได้
ขอบคุณมูลนิธิไฟเซอร์ค่ะ เย้